เจริญพร ญาติโยมทุกท่านนะลูก นี้ก็ เป็น วันพระ ก็เป็น วันที่ ว่าให้คณะสงฆ์ ทั้งหมดในเมืองไทยนะลูกสวดบทรัตนสูตร นั้นในวันนี้นะก็ถือว่า เป็นวันที่เป็นมงคล ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวที่ สูตรได้ ว่า สิ่งนี้นะโรค กำลังระบาดขึ้นนี้นะหายนะหรือว่าบรรเทาลงเพราะสิ่งใด อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งนั้น ย่อมเกิดผล ไม่ว่าทางตรงทางอ้อมอยู่ดี เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ย ยิ่งในปัจจุบันเขาเรียกว่าการนับถือ หลักวิทยาศาสตร์ การนับถือหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเรียกว่า เป็นลักษณะของการนับถือแบบจิตใจแข็งกร้าว ก็คือ จะต้องเห็น เขาเรียกว่าเห็นข้อพิสูจน์โดยแท้จริง ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นความละเอียดอ่อนทางจิตใจก็ไม่ค่อยมี นั้นสิ่งที่หลวงพี่ยกประเด็นขึ้นมาพูดในเบื้องต้นนะ มันเป็นเหตุที่เกิดจากนะได้ยินมาสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เราเข้าใจบางสิ่งบางอย่างได้มากขึ้นวันทุกวันทุกวันทุกวัน จริงๆไอ้ความสุขไม่ได้เกิดจากความสบายใจเพียงอย่างเดียวความสุขไม่ได้เกิดจาก นะสิ่งที่เราสมความปรารถนาเพียงอย่างเดียว นะแต่หลวงพี่เข้าใจว่าความสุข นะของหลวงพี่นะอย่างหนึ่งรู้ว่าส่วนหนึ่งได้เข้าใจ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้มานานหรือว่าเพิ่งจะรู้ ว่าเพิ่งจะเข้าใจ นะก็มีอยู่สองคำ นะคำ อันดับแรกก็คือ ให้เราลองทบทวนดูมา ว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เราดับทุกข์อะไรได้บ้าง แต่อย่าไปดูนะลูก ว่าที่ผ่านมาเราหาอะไรได้บ้าง นั้นที่เราทุกข์นะเพราะว่าเราคิดว่า วันนี้เรายังไม่มีอะไร ที่เราทุกข์อาจจะเป็นเพราะว่า วันนี้เราสูญเสียอะไรไป จริงๆเราต้องตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลยนะลูก เพราะว่าสุดท้ายไอ้สิ่งที่ พูดมาอย่างหลังเนี่ย เราก็รู้ และเราก็เข้าใจ ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สิ่งไหนเลย ที่จะหลงอยู่เราที่จะอยู่กับเราไปตลอด แต่สิ่งหนึ่ง ที่จะสามารถอยู่กับเราได้ตลอด ก็คือ เรียกว่าความสบายใจ ปัญญาหรือวิชา วิชาคือความรู้ ความเข้าใจ นั้นเวลาที่โยมมีความรู้หรือความเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆเรื่อง สิ่งเหล่านี้ ความทุกข์จะไม่สามารถเบียดเบียนตัวเราได้ เพราะอะไรรู้ไหมลูก วันนี้แม้กระทั่งเหมือนโรคภัยเกิด ตัวเราหรือว่าหลายๆคนนะได้พิจารณามาตั้งนาน ว่ามาตั้งแต่แรกแล้ว ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันต้องเกิด แล้วก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มัน เพราะฉะนั้นพอโรคภัยมันเกิดขึ้นปุ๊บ มันก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย หรือว่าอาจจะรู้สึกน้อย หรือว่าอาจจะ เข้าใจซะด้วยตอนที่มันเกิดขึ้นมาอาจจะมีความสุข เพราะว่าเขาเข้าใจมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าใจในชีวิต เรื่องนั้นย่อมส่งผล ถึงแม้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ตามที เมื่อเช้าก็เลยนึกขึ้นได้ แล้วก็ทบทวนคำนี้เสมอ ตลอดเวลา ว่า เรา อย่าลืมนะไขว่คว้า หาทางธรรม นะอย่าไปมัวแต่ไขว่คว้า อะไรที่เป็นทางโลกมากจนเกินไป สิ่งที่เราไขว่คว้าหาทางธรรมเนี่ย มันอยู่กับเราตลอด มันไม่ได้เสื่อมคลายไปไหน แต่สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็น ทางโลก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านั้น ย่อมสลายไปตามกาลเวลา เพราะว่า ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ปู่ของพี่ก็ มีอาการป่วยก็นึกไว้อยู่เสมอแล้วก็นึกไว้อยู่ตลอดอยู่แล้ว ว่า วันหนึ่งก็จะต้องป่วยวันหนึ่งนะก็จะต้อง นะดูแลวันหนึ่งนะก็จะต้องหาหมอก็จะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ก็คือคิด แล้วก็ใคร่ครวญอยู่ ตลอดเวลา เกือบทุกวัน นะแต่ก็นึกไว้อยู่ในใจตั้งแต่แรกว่า เวลาที่ มีใครอยู่กับเราก็แล้วแต่ ก็ขอ นะดูแลให้ดี จนวินาทีสุดท้าย นะถ้าเราได้ทำในสิ่งนี้แล้วนะวันหนึ่งไอ้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น นะเราก็ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเสียอกเสียใจอันใด นั้นช่วงระยะเวลาที่วันพระนะลูกนะวันพระที่ผ่านมา1สัปดาห์ ตลอดระยะเวลา1สัปดาห์เราได้อะไรบ้าง อันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ นะเราดับทุกข์นะไปได้กี่ข้อละ นะตลอดระยะเวลาที่เรามีอายุ30ปี40ปี50ปี เราก็ลองพิจารณากันดูข้อนี้เป็นข้อสำคัญ นะบางทีเราอาจจะยังดับทุกข์เลย ไม่ได้สักข้อ นะบางคนอาจจะได้ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อก็ทำกันไป เพราะอะไรรู้ไหมลูกวันนี้ดับได้ อาจจะดับไม่ได้ มะรืนอาจจะดับไม่ได้ วันต่อไปอาจจะดับได้นี่คือชีวิต นะชีวิตมันคือความไม่แน่นอน นะลักษณะของความคิดของมนุษย์ นะมนุษย์ก็คือเขาเรียกว่ามีความคิดอันวิปลาส นะฮะความคิดที่มันไม่แน่นอน มันมีอะไรที่มันวุ่นวายสับสน เดี๋ยววันนี้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ดีเดี๋ยวมะรืนดี เดี๋ยววันต่อไปไม่ดีมันก็วนเวียน วนไปเวียนมาวนไปเวียนมา จนเป็นเรื่องปกติ นะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะลูกเราจึงต้องหาบางสิ่งบางอย่างไปควบคุมมันอีก นะอะไรเรา ที่จะสามารถควบคุมมันได้นะก็คือธรรมะ นะวันนี้ก็ได้ฟังหลวงพ่อนะอยู่ประโยคหนึ่ง นะประโยคที่หลวงพ่อเขาสอนเขาบอกว่า โจรที่ไปขโมยของเนี่ย มันไม่มีใครหรอก นะที่มันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี มันไม่ได้ละเมอไปมันไม่ได้ละเมอแล้วก็ไปปล้นเขานะลูก มันวางแผนไว้เป็นอย่างดี แต่มันไม่สามารถนะแค่หักห้ามใจ ในกิเลสของตน สิ่งที่ตนเองต้องการ สมมติว่าวันนี้อยากจะได้เงินไปใช้หนี้เขา นะด้วยความกลัวด้วยความกังวลหรือว่าด้วยสิ่งใดก็แล้วแต่ นะก็จะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยลืมไปว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะไปเบียดเบียนผู้ อาจจะทำให้ผู้เดือดร้อนนะอาจจะทำให้ผู้อื่น เพราะฉะนั้นอ้าว แล้วมันเป็นยังไงในเมื่อเรารู้นะว่าสิ่งนั้นดี นะสิ่งนั้นไม่ดีแต่ทำไมเราถึงไปทำ นะสิ่งที่มันมีปัญหาคือใจของ เรานะถึงแม้เป็นใจของเราแต่เราไม่สามารถควบคุมใจของเราได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้โยมรู้หมด จะทำยังไงให้เราเจริญจะทำยังไงให้เราดี เหมือนคนมีคนมาแนะนำ ว่าให้โยมไปทำอาชีพนี้สิ ทำสิ่งนี้สิทำแบบนี้สิจะดี แต่ตัวไม่ทำเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นความกลัวหรือว่าความกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้แหละที่เราจะต้องต่อสู้ มันน่ากลัวขนาดไหนรู้ไหมลูก เวลาที่เราไม่อยากจะทำอะไร ในใจเราก็พูดนะบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้ support หัวใจตัวเอง นะเป็นคำพูด บอกแก่ไปแล้วทำไม่ได้หรอกนะมันยากไอ้สิ่งเหล่านี้แหละก็คือตัวหลอกลวงเรา นะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะลูก นะแต่ที่มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเราเชื่อ นะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบนี้แต่เราแค่ไม่ได้ต่อสู้กับตัวเรา เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยนะจะต้องพยายามต่อสู้กับตนเองตลอดเวลา ต่อสู้นะกับใจตลอดเวลาเพื่อให้เห็นความจริง ธรรมะไม่ใช่ของสวยหรู นะธรรมะไม่ใช่ของวิเศษ ธรรมะนะไม่ใช่เรื่อง ผิดปกติหรือเรื่องปาฏิหาริย์อันใด แต่ธรรมะคือความจริง ธรรมะคือความพอดี ธรรมะมันก็มีปกตินะของมันนะ มีอยู่มาตั้งนานแล้ว แต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็น ค้นพบ ค้นเจอ นะแต่จริงๆมันอยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว แต่อยู่เฉยๆอยู่ดีๆเนี่ย มนุษย์เราเองไม่สามารถคิดได้ ถ้าไม่ใช่มี แนะ หรือผู้นำทาง เหมือนกับเราเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนสักที่ ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องติดถ้ำ แล้วถ้ำเนี่ยมันมีทางออกอยู่7ทาง แล้วเราเห็นทางเดินเนี่ยหรือว่าร่องรอยของคนเดินเนี่ยมีอยู่7ทาง เราไม่สามารถรับรู้ได้ ว่าทางไหนเป็นทางที่ดี แต่เรารู้นะว่าพระองค์นะหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย เลือกทางที่ดีที่สุดกับเราละ แต่ปัญหาคือเราจะเดินตามหรือไม่เดินตามเนี่ยก็คือเรื่องหนึ่ง นั่นคือปัญหาของเรา ไม่ใช่ปัญหาของผู้นำนะ นั่นคือปัญหาของเราว่าจะทำหรือไม่ทำ นั้นช่วงระยะเวลา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ ที่ก็ได้ เห็นสัจธรรมเห็นบางสิ่งบางอย่างทั้งที่ เราทำอยู่ทุกวัน แต่เรามองไม่เห็น ในบางเรื่อง แม้กระทั่ง วันหนึ่งพอเดินเข้าวัด เดินทางกลับจากต่างจังหวัดเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ เดินทางถึงวัด ระหว่างเดินทางเข้าศาลา กับเดินทางเข้าห้องน้ำมันมีตัวเลือกให้เราเลือกตั้งแต่แรกแล้ว เวลาเราจะตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะตื่นหรือไม่ตื่น เวลาที่เราจะทำงานเราจะทำหรือไม่ทำ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราจะแก้หรือไม่อย่างเนี่ยมีเพียงให้เลือกแค่2อย่าง เวลาที่เราเลือกเนี่ย ก็อย่าเลือกอะไรที่มันตามใจตนเอง นะเราก็ต้องแข็งใจ เลือกในสิ่งที่ดีและเราก็รู้ด้วยว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีแต่แค่เราลังเลใจ นั้นในชีวิตของเราเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกเพียงแค่สองอย่าง นะแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ไม่ใช่คำถามไม่ใช่ตัวเลือกแต่เป็นตัวของเรา นั้นในระหว่างที่หลวงพี่เดินเข้าห้องน้ำก่อนที่จะเดินเข้าห้องน้ำก็คิด จะเดินขึ้นศาลาก่อนหรือเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ถามตนเองว่าตนเองต้องการอะไร ถ้าตนเองต้องการที่จะไป เข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะก็คือมุ่งไปทางนั้นไม่ต้องลังเล เพราะฉะนั้นในบทสวดมนต์ในบทพระธรรมจักรมันก็มีอยู่แล้ว นะว่าคนเราเป็นทุกข์เพราะอะไรอาวรณ์ มันไม่ได้มีอะไรเพราะความเสียดาย นั้นความเสียดายมันก็สร้างคำ ต่างๆขึ้นมามากมาย นะเวลาที่นะเราจะสูญเสียบ้านนะสูญเสียที่ดิน เราก็จะพูดว่าที่ดินเป็นของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของบรรพบุรุษของตายายทำกันมา ไม่อยากสูญเสียนะอยากจะรักษาเอาไว้ แต่ไอ้วิธีการที่เราจะรักษาเอาไว้นะนั่นคือปัญหา นะบางทีก็ต้องไปโกงเข้ามานะบางทีก็ต้องไปทำเรื่องผิดๆมา บางทีก็ต้องยอมฝืนมาบางทีก็ต้องไป ก็เรียกว่ายอมแลกกับบางสิ่งบางอย่างมาซึ่งมันไม่คุ้ม นะหรือแม้กระทั่งเราจะต้องสูญเสียบ้านสูญเสียรถ นะเป็นรถคันแรกอุตส่าห์ซื้อมาอยากจะรักษาไว้เห็นไหม รถไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะแล้วรถก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับเรา นะแต่คนที่สร้างปัญหาให้กับตัวเราก็คือตัวเราเอง นะเวลาที่เรามี มิจฉาทิฏฐิ นะหรือว่าอวิชชาคือความไม่รู้ นะเวลาที่มีความไม่รู้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมา สลายความไม่รู้กันตลอดเวลา เพราะว่าความไม่รู้ของเรามันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันหลายเรื่องหลายราวแต่ต้องค่อยๆดูต้องค่อยๆพิจารณากันไป วันนี้เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงของเราได้ อันดับที่หนึ่งก็ต้องมีความเข้าใจความเข้าใจในที่นี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นเรื่องที่ละเอียด เวลาที่เราจะมีชีวิตที่ดีแค่เราคิด ว่าอยากจะมีชีวิต นะเราก็ต้องไปดูว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีตามใคร เราอยากจะมีชีวิตที่ดีในแบบฉบับของเราไหม เราอยากจะมีชีวิตแบบใครแม้กระทั่งไอ้คำว่าชีวิตที่ดีอาจจะไม่ได้มีอยู่จริง นะแต่เรานิยามกันไปเอง เราอาจจะสร้างมันขึ้นมาเอง นะไอ้สิ่งที่เราสร้างนะมันก็เป็นคำหลอกลวงทั้งหมดแล้วเราก็ไปหลงกลมัน แล้วเราก็ไปยอมเสียเวลาให้มันแล้วเราก็ยอมเจ็บปวดให้มัน ให้กับคำคำเดียวว่าชีวิต จริงมันไม่ได้มีอะไรนะลูกนะแต่เราสร้างมันขึ้น พอสร้างขึ้นมาก็เป็นความทุกข์ละในวันหนึ่งที่เรายังทำมันไม่ได้ ตามที่เราคิดแบบนั้น แต่พอวันหนึ่งที่เราทำได้แบบนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราเลย เราอาจจะได้คำคำหนึ่ง นะที่ มันแลกกันมา ก็คือ ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็ยิ้มแล้วเราก็ดีใจ แล้วเราดีใจนานไหมลูกนานครึ่งนาที1 นาที เสร็จปุ๊บสภาวะนั้นหายไป เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าปัญญา หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าปัญญาแต่คำว่าปัญญา หลวงพี่เนี่ยคิดสลับไปสลับมาเนี่ยอยู่หลายปีตั้งแต่บวช ตกลงเข้าใจมันจริงหรือยังตกลงมันเป็นยังไง คำว่าปัญญาในที่นี้ก็คือการที่เราเนี่ยเข้าไปเห็นการเกิดดับ การเกิดดับ ของสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความคิดของเรา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์นะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎพระไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เรามองเห็นความดีใจเกิด มันตั้งอยู่กับเราสักพักหนึ่งสักพักมันหายไปเมื่อเราเห็น เราจะไม่ได้เป็นผู้เสวยอารมณ์นะ เราจะเป็นผู้รู้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเป็นผู้ เราจะไม่ทุกข์เราจะไม่เครียดเพราะอะไรรู้ไหมลูก หลังจากความสุขความทุกข์ก็เกิด หลังจากความทุกข์เกิดขึ้น ความสุขก็ หรือหลังจากความทุกข์เกิดความทุกข์น้อยก็เกิด ความทุกข์มากก็เกิด มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้ เราจงอย่าไปเสียเวลากับทุก เพราะฉะนั้นเราจงมุ่งมั่น อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้จิตใจของเราพัฒนาขึ้น ให้มองเห็นสิ่งนี้เราต้องลงทุนกับสิ่งนี้ให้มากๆนะโยมลงทุนกับสิ่งอื่น นะมันก็ดีแต่ก็ดีแค่ในระดับหนึ่ง นะสุดท้ายนะมันก็หมดไปอย่างช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี นะก็ได้นะมีปรากฏการณ์ใหม่ เกิดขึ้น แต่จริงๆมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วหลวงพี่ก็ได้เคยแนะนำลูกศิษย์เรื่องนี้ไปแล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องปกติ เพราะจริงๆนะตั้งแต่ ต้นปีนะความฮิต ความที่คน เข้าไป เขาเรียกว่าสนใจ ในเรื่องของคริปโต ก็คือสกุลเงินต่างๆ จริงลูกศิษย์ก็ทำมานานนะแล้วก็ มันเป็นตัวเลือก สำหรับสมัยก่อนเราซื้ออะไรกันซื้อทำนะตั้งแต่บาทละ ประมาณ 3,000 กว่า 4,000 กว่าเท่าที่จำความได้ตั้งแต่ตอนนู้นตอนวัยรุ่นก็ประมาณ 4,800 4,800 นี่อยู่นานที่สุด หลังจากนั้นก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ นะจน อากุง ก็คือคนที่บวชให้ตอนนั้นเขาซื้อตอนที่แพงที่สุด แล้วก็หวังว่านะจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สุดท้ายก็ดันไปซื้อตอนที่แพงที่สุด หลังจากทองคำแล้วก็เป็นอะไรที่ดิน หลังจากที่ดินก็เป็นแชร์ หลังจากแชร์ก็เป็นสิ่งต่างๆมันมีหลายหลายอย่างเกิดขึ้น เมื่อแล้วก็หุ้น แล้วก็สุดท้ายเมื่อคนสนใจสิ่งนี้ สิ่งนี้หมดค่าเมื่อคนสนใจสิ่งนี้จำนวนมากๆแล้วก็ได้ประโยชน์จากมันสูงสุด แล้วก็หยุดเพียงแค่นั้นแล้วก็ หรือว่าได้กำไรเพียงนิดๆหน่อยๆก็ไปสนใจสิ่งอื่นนั่นคือเรื่องของใจของมนุษย์ นะวัตถุสิ่งของหรือรูปแบบเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเป็นปกติธรรมดา นะไม่ต้องไปเสียดายมันถ้าเรายังไม่เข้าใจอะไรนะยังไม่ต้องไปทุกข์กับมัน หรือว่าไปกลัวว่ามันจะไม่ทันการแล้ว เวลาที่เราเข้าไปแบบไม่รู้นั่นนะอันนั้นคือความไม่ทันการ แต่ถ้าเราเข้าไปแบบช้าๆเนี่ย อันนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่ทันการนะลูก เราเข้าไปด้วยความไม่ประมาท นั้น7สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญอยู่เสมอ แล้วก็มีอยู่1ข้อนะก็คือความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าเคารพอยู่7สิ่ง สิ่งหนึ่งความไม่ประมาทความไม่ประมาทเนี่ยมันนำพามาหลายอย่าง มันนำพาอันตรายมาให้กับเรา มันนำพาความทุกข์กับเราเพราะเราประมาท คำว่าประมาท ไม่ใช่ไม่รู้ แต่รู้แต่หักห้ามใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรที่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปตัดสิน ว่าดีหรือไม่ดี นะแต่ให้เราพิจารณากับสิ่งนั้นก่อน นะแล้วก็ไม่ต้องไปตัดสินแล้วก็ไม่ต้องไปให้คำตอบอันใด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามพิจารณา ให้เห็นถึงความเป็นจริงในเรื่องนั้นๆว่าเราต้องการสิ่งใดจากเรื่องนั้น ว่าเราสามารถยอมรับ กับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องนั้นๆได้มากน้อยสักเพียงใด หรือเมื่อเราสูญเสียนะบางสิ่งบางอย่าง นะจากการที่เราไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างด้วยความไม่รู้ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับชีวิตของเราและคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยบางคนลงทุนบางสิ่งบางอย่างไปเนี่ย แล้วคนอื่นเดือดร้อนเนี่ย สร้างปัญหาให้กับ ตนเองไม่ได้คิดอะไรหรอก คิดว่าขอให้ลงทุนก่อนขอให้ได้ตังค์ก่อนแล้วก็เวลาที่ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่จะไปคิดแค่มุมที่มันจะได้ แต่ไม่เคยคิดในมุมพิสดาร จริงๆหัวข้อธรรมข้อนี้นะหลวงพี่ได้มาตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นแทงบอล นะแล้วก็ในหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนเขาจะมี เขาเรียกว่านักวิจารณ์เอาไว้ เขาก็บอกสถิติพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ บอกสถิติว่า ทีมนี้ ชนะมา7 ครั้งแล้วยังไม่เคยแพ้ นะหลังจากวันนั้นก็ได้แทงบอลไป ตอนสมัยเด็กๆแล้วก็เสียตังค์ ครั้งนั้นจำได้500 บาท พ่อก็บอกว่า แล้วมันจะไม่เคยแพ้เลยเหรอแล้วมันจะไม่แพ้เลยเหรอ นะวันนั้นจึงทำให้หลวงพี่เนี่ยได้สัจธรรม นะว่า ความแน่นอนเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ นะความไม่แน่นอนเนี่ยยิ่งส่งผลกับเรามากยิ่งอะไรยิ่งแน่นอน นะยิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ มันเป็นเรื่องชัวร์ มันยิ่งจะไม่ชัวร์ นั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้รับมาตั้งแต่เด็ก นั้นในวันพระ ในวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจ แล้วก็หาความสมดุลนะกับตนเองให้เจอ นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย หรือแม้กระทั่งนะธรรมะที่เราเคยได้ยินมาเยอะแยะมากมายไม่เป็นไร ค่อยๆตัดไปค่อยๆตัดไปก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่อย่าง นั้นวันนี้เวลาที่เราจะดำรงชีวิตนะอยู่ในสังคม ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเราไม่ต้องไปพูดถึงในหัวข้อธรรมโดยแท้ก็ได้ แค่คิดว่าใจเขาใจเราเอาแค่นี้ก็พอ เวลาที่เราพูดคำนี้ขึ้นมานะหรือว่ามีสิ่งที่เตือนสตินะเตือนใจเราด้วยคำพูดสั้นๆเพียงแค่นี้ ต่อจากนี้ไป เวลาที่เราลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้นะตัดสินใจให้ดี นะมันมีอยู่เพียงแค่สองอย่าง ทำกับไม่ทำเมื่อทำแล้วนะมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่ทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีอยู่แค่นี้เองนะลูก แล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของใจของเรา ว่าเราเนี่ย จะทำหรือไม่ทำ นะเวลาที่เราจะบังคับใจของเราได้ เราก็ไปดูความ ละอายเกรงกลัว ต่อความเดือดร้อนเกรงกลัวต่อความบาป แล้วก็ไม่ประมาทในการตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ นะแค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว แค่ไม่วุ่นวายก็ถือว่าสุขแล้ว นั้นเวลาที่เราเหมือนเราจัดงานศพอะ โยมลองนึกภาพตามนะลูก คนที่วุ่นวายอะ คนที่วุ่นวายอะ ก็คือคนที่ จัดงานนะหรือว่าคนที่นอนอยู่ในโรง นะเราก็ไปดูเอาเราก็ไป พิจารณาเอานะลูก แล้วก็ พยายามดู ตามความเป็นจริง แล้วก็เห็น อะไรมากกว่านะสิ่งที่เรามองเห็น อะไรมากกว่าสิ่งที่เราคิด เห็น อะไรมากกว่าสิ่งที่เราทำ นั่นย่อมเป็นเรียกว่าเป็นตาวิเศษเรามองเห็น ไม่ใช่มองเห็นด้วยตาเนื้อแต่มันพิจารณาเข้าไป ก็เหมือนเวลาที่ครูบาอาจารย์สอน สอนพระสอนเจ้าสอนลูกเณร ว่าเวลาที่มองผู้หญิงจะไปมองว่าเป็นผู้หญิงมองว่าเป็นซากศพ มองว่าเป็นกระดูก เวลาที่เรามองแบบนั้นเราก็จะไม่เกิดอารมณ์แล้วก็จะจบเพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะจบอยู่เพียงแค่ความคิดของเราความเข้าใจของเราแล้วก็หลักการ ในการพิจารณา เพราะฉะนั้นความทุกข์เนี่ยมันเกิดจาก ผัสสะ คือการมองเห็นการได้กลิ่นคือการได้ยินนะคือการลิ้มรส การสัมผัส การเข้ารับรู้ทางใจจริงๆมันก็วนเวียนอยู่เพียงแค่นี้ นะตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่โต ตั้งจนยันตายก็มีอยู่เรื่องเพียงแค่นี้ นะมีอยู่แค่ อายตนะเพียงเท่านี้เองจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ เด็กร้องไห้เพราะอยากได้ของเล่น เด็กร้องไห้เพราะหิว นะผู้ใหญ่ไม่พอใจเพราะว่าไม่ได้สิ่งที่สมความปรารถนาจริงมันก็วนเวียน อยู่เพียงแค่นี้เอง ก็พระนะดูแลตนเองแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีอะไรที่เป็นสิ่งที่ก็ปฏิบัติทั้งหมดนะลูก ไม่ต้องไปมัวลังเลหรือว่าตัดสินนะว่าสิ่งนี้ดีหรือเปล่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นไอ้ตัวกลางกั้น ในการที่ทำให้เราไม่ได้สมาธิไม่ได้อารมณ์กรรมฐาน นะก็มีอยู่อันหนึ่งนิวรณ์ห้า และหนึ่งในนิวรณ์ห้าแล้วก็เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดความลังเลสงสัยนะลูกก็ค่ำคืนนี้ขอให้ ทุกท่าน มีความสุขนะลูกแล้วก็พยายามพิจารณาสิ่งไหนที่หลวงให้ไป จำไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆก็ถือว่ายังดี ดีกว่าไม่ได้เหมือนเราขายของได้10 บาทนะดีกว่าขาดทุน100นะไม่ได้เลยยังดีกว่าสูญเสียเป็นพันนะลูกเจริญพรสาธุ